เอาใบต่อไปใบต่อไป นี่ นี่นะครับนี่เราอยู่กับรุ่นเดิมนะครับนี่ Blair พร้อมสายโมนะครับนี่เราก็แอบจับคู่ให้คุณอีกแล้วนะฮะนี่ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นสี fade สีเทานะครับนี่ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นภาพปริ้นนะนี่เป็นขาวเทาหน้าและซิปสีแดงเลือดหมูนะครับนี่สีเดียวกันเลยนะฮะนี่สีเดียวกันเลยนะครับนี่ คู่สามคู่สมกิ่งทองใบหยกไอ้นะฮะนี่สำหรับคนที่อยากได้รุ่นนี้นะครับนี่ เตรียมตัววอร์มนิ้ว นะฮะวอร์มนิ้วนะครับอ้าว พร้อมไหมพร้อมไหมฮะ แอดมินพร้อมไหมฮะ พร้อมเลยครับโอเค นะครับสำหรับคนที่อยากได้ใบนี้นะฮะเตรียมตัวพิมพ์ U พิมพ์ U หนึ่งศูนย์หนึ่ง U หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะใบนี้นะครับนี่เห็นเห็นสีไหมเอ่ยนี่เป็นแบบเขาเรียกเป็นเทาโทนร้อนนะครับนี่เทาโทนร้อนตัดกับสีขาวนะครับซิปแดงเลือดหมูนะครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะตัวนี้คือแบบได้ไปแพ็คออกมาแล้วยังไม่ทันพูดเลยนะอ่าสำหรับใครที่อยากได้นะเมื่อกี้ใครเอ่ยได้แล้ว คุณปฏิภาณสวัสดีครับ
พี่มอส
พี่มอส อ่ายังไงพี่มอสนะพี่ปฏิภาณนะครับทักข้อความของ Facebook ไปเลยนะครับตอนนี้ยืนยันสิทธิ์ใบนี้นะครับนี่ เป็นไงฮะมาหรือยังเอ่ยคุณปฏิภาณ ใช่ครับเอาทักข้อความแอดมินไปยังเอ่ย ทัก มาแล้วครับโอเค